ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะพบกับผมโวเทอร์นะวันนี้ไม่ได้อัด Roblox นะครับ เนื่องจาก Roblox ล่มนะฮะก็คือ ทาง Roblox นะฮะเขาได้แก้ไขอัปเดตเขาเรียกว่า ทำการเพิ่มฟังก์ชันใหม่นะ แบบอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เนาะก็ วันนี้ผมก็เลยจะทำการมาสอนเอา ดวงดาวลึกลับนะฮะดวงดาวลับใน map Solar Smash เนาะก็วิธีรับนะครับ ก็ให้เรานั้นเลือกดาวโลกก่อนนะฮะเลือกดาวโลกเนี่ยเนาะเลือกดาวโลก คือดาวลับเนี่ยมันจะอยู่ในระบบที่ไม่รู้จักนะฮะตรงนี้เนาะผมได้แล้วเนาะเคล็ดลับหรือการรักษานะฮะก็ให้เรานั้นมาตรงประเทศอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ให้เราตรง กดตรง UFO นะฮะแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ให้เราเล็งประเทศอะไรก็ได้นะฮะ หรือจะเล็งตรงไหนก็ได้เนาะ รอให้มันปล่อยนะครับ โอเคนะครับ พอมันแดงเดือดเป็นไฟอย่างนี้แล้วเนาะให้เรานั้นนะฮะกด ตรงนี้เลยเนาะ นี่กด reset แล้วเราก็จะได้ดวงดาวนี้มาเนาะคือเราต้องรอแบบ ให้ยานอวกาศตรงเนี้ยไอ UFO ตรงนี้หายแล้วเนาะแล้วก็ให้เรานั้นนะรอให้มันแดงแบบเป็นแสงแล้วเนาะแล้วเราก็ค่อยกด reset นะครับ แล้วเราก็จะได้ดวงดาวนี้มาเนาะโอเค เป็นดวงดาวต้อนรับวันฮาโลวีนนะฮะก็อันนี้คือฟักทองฮะเดี๋ยวเราจะพาไปเอา Ghost World กันนะฮะก็ ถึงวันฮาโลวีนแล้วเราต้อง ลงคลิปเกี่ยวกับฮาโลวีนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดาวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนดาวต่อไปนี่นะฮะก็คือดาวผีเนาะให้เราใช้ไซตามะที่เป็นฝุ่นละอองนะต่อยไปเรื่อยๆเลยนะฮะต่อยแบบเรื่อยๆเลยต่อยให้แบบ หมดเกลี้ยงอะ่ะ โอเคนะครับ พอเราต่อยเสร็จแล้วเรากด reset เลยนะฮะ เบอร์ คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องตบหมดเลยก็ได้นะคือเราใช้ ไอตัว ไซตามะต่อยไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะขึ้นตรงล่างๆว่าเป็นรูปมือเป็นเบสใช่ไหมคล้ายๆเบสเนี่ยนะฮะ นี่เนาะโลกผีนะฮะ นี่ไม่มีประชากรอยู่เลยนะฮะแต่เราจะลองทำลายดูเนาะ เอาไซตามะทำลายไม่ได้เหรอ งั้นใช้ไอ้นี่ มากระทูลู ดูดมาหน่อยดิ ลองดูด ลองดูด เออ นั่นแหละ ผมว่าเหมือนมันจะเป็นเยลลี่เลยเนาะ คือแบบ ไม่เป็นอะไรอะครับ ก็มันจะเป็นเล็กน้อยแหละ โอเคนะครับ เอาเนี่ย มันเริ่มแฟบลงหรือเปล่าวะ ช่างเหอะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Blue Water อย่าลืมซื้อเสื้อแล้วเข้ากลุ่ม Discord ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะ บุย ใครที่อยากให้สอนเอา secret หรือว่าเรื่องยังไงแบบของลับๆในเกมต่างๆ นี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละ หาคอนเทนต์หาของลับไปเรื่อยๆแหละ เนาะก็ไปแล้วแหละ บุย